อรรถกโถจารย์ที่จะกล่าวต่อไปนี้ฟังให้เป็นนิทานเป็นนิยายปรัมปรา สนุกสนานเบิกบาน อรรถกโถจารย์ ขอกล่าวว่า พระเจ้าจักรพรรดิก็มีสามแบบเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่สมมติจักรพรรดิ ไม่ใช่สาวกจักรพรรดิ ไม่ใช่ พุทธภูมิจักรพรรดิ แต่มีสามแบบคือหนึ่งจุลจักรพรรดิ สองมหาจักรพรรดิ สามบรมจักรพรรดิ จุลจักรพรรดิ คือจักรพรรดิที่มีอานุภาพที่น้อยที่สุด ในบรรดาจักรพรรดิทั้งสาม มหาจักรพรรดิคือจักรพรรดิที่มีอานุภาพปานกลาง บรมจักรพรรดิคือจักรพรรดิที่มีอานุภาพมากที่สุด รัตนเจ็ด ของจุลจักรพรรดิ มีลักษณะคล้ายๆกับในอรรถกถาที่กล่าวมาแล้ว ที่ผ่านมาน่ะเป็นเรื่องของจุลจักรพรรดิ รัตนเจ็ดมหาจักรพรรดิ มีดังต่อไปนี้คือ 1จักรแก้ว 2ดวงแก้ว 3ม้าแก้ว 4ช้างแก้ว 5นางแก้ว 6ขุนคลังแก้ว 7ขุนพลแก้วมีชื่อเหมือนกันแหละ แต่รูปร่าง ลักษณะและอานุภาพไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับอรรถกถาจารย์นะ แต่ชื่อเหมือนกัน ลักษณะไม่เหมือนกัน จากแก้ว ของอรรถกถาจารย์ก็อย่างอรรถกโถจารย์อย่าง สามารถเกิดขึ้นได้สามแบบ คือ หนึ่ง ผุดขึ้นมาจากแผ่นดิน พอสมาทานศีลพอประพฤติจักรวรรดิวัตร10 ประการพอให้ทานไประลึกนึกถึงบุญกุศลแล้ว วึด นี่ประเภทที่หนึ่ง สองผุดขึ้นจากน้ำ จากในมหาสมุทร สามผุดขึ้นจากอากาศฟุบ เมื่อมหาจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิต ทั้งทานศีลภาวนาและก็จักรวรรดิวัตร จักรแก้วจะบังเกิดขึ้นในลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งในสามแบบ ดิน น้ำอากาศ หลังจากนั้นก็ลอยมาประดิษฐานบนยอดปราสาทแก้ว7 ชั้นปราสาทแก้วนะ แก้วก็คือเพชรนะ แต่ใสกว่าเพชรถึงเรียกว่าแก้ว เพชรนี่ถ้าเทียบกับแก้วที่ว่านี่เหมือนก้อนกรวดนะ เพราะนี่มันมีแสงในตัวเองเพชรไม่มีแสงในตัวเอง เพชรถ้าไปไว้ในที่มืดก็เหมือนถ่านนะเพชรกับถ่านมีค่าเท่ากันเลย เมื่อมหาจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิต ดวงแก้วก็จะเกิดขึ้นกลางจากแก้วบนยอดปราสาท เป็นดวงแต่ของพระอรรถกถาจารย์เป็นเหลี่ยม นี่อรรถกโถจารย์ ฟุบ เมื่อมหาจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตคือทานศีลภาวนา และก็อธิษฐานจิต ม้าแก้วก็เกิดขึ้นกลางจากแก้ว บนยอดปราสาทเกิดขึ้นกลางจากแก้วทั้งนั้น ไม่ได้มาจากหิมพานต์ และก็เป็นเพชรที่ประดับทองรัตนชาติ มุกแกมเพชรสุกใสและประดับรัตนชาติฟุบขึ้นมาเลย เมื่อมหาจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตช้างแก้วก็เกิดขึ้นกลางจากแก้วบนยอดปราสาท เพราะจักรแก้วเนี่ยจะเป็นหัวหน้าทีมเลยเนี่ยถึงเรียกว่าจักรพรรดิ คือพระราชาผู้ได้ครอบครองจักรแก้ว ตัวใส จักรแก้วดวงแก้วม้าแก้วช้างแก้วจะเป็นของกายสิทธิ์ เกิดขึ้น ด้วยอานุภาพแห่งบุญปุ๊บขึ้นมา เมื่อมหาจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิต จักรแก้วก็จะเคลื่อนตัวไปรับเอานางแก้วมาถวายมหาจักรพรรดิ เมื่อมหาจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิต จักรแก้วก็จะเคลื่อนตัวไปรับเอาขุนคลังแก้วมาให้มหาจักรพรรดิ ส่วนขุนพลแก้วคือพระราชโอรสของมหาจักรพรรดิ ในส่วนของบรมจักรพรรดิ รัตนะเจ็ดเป็นของกายสิทธิ์ทั้งหมด เมื่อกี้นี้ นางแก้ว ขุนคลังขุนพล ต้องไปรับมา แต่นี่เป็นหมดเลย เป็นรัตนะทั้งหมด เมื่อบรมจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตจากแก้วก็เกิดขึ้น เมื่อบรมจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิต ดวงแก้วก็เกิดขึ้นกลางจากแก้วนั้น เมื่อบรมจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตม้าแก้วก็เกิดขึ้น กลางดวงแก้ว อันนี้ไม่มีทอง แต่ว่าเป็นรัตนะทั้งนั้นเลย วับวับ เมื่อบรมจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตช้างแก้วก็เกิดขึ้น บรมจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตนางแก้วก็เกิดขึ้น คนละแบบกันเลย เมื่อบรมจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตขุนคลังแก้วก็เกิดขึ้นกลางจากแก้ว เมื่อบรมจักรพรรดิรักษาศีลและอธิษฐานจิตขุนพลแก้วก็เกิดขึ้น ขัดสมาธิขาไขว้กันนะ ส่วนการเสด็จไปปราบทวีปทั้งสี่ของพระเจ้าจักรพรรดิจะเสด็จไปด้วยจักรแก้ว โดยวิธีการอย่างนี้ อยู่บนจักรเลยทั้งหมด จักรขยาย พระเจ้าจักรพรรดิจะประทับอยู่ภายในปราสาทแก้ว7ชั้นพร้อมด้วยบริวารมีเท่าไหร่ก็วืดวืดวืด อ่ะเห็นไหมล่ะ ลอยไปงั้นมันเมื่อยเหมือนกันนะลอยตามไปงั้นน่ะ เหาะไปงั้นน่ะแล้วดีไปกลัวโป๊ปัวอะไรต่างแต่งี้เรียบร้อยสุขุมารชาติ ปราสาทจะประดิษฐานอยู่ตรงกลางของจักรแก้ว เมื่อจักรแก้วเคลื่อนผ่านไปที่ไหนๆ เคลื่อนไป มันมีส่วนหนึ่งนิ่งอีกส่วนหนึ่งเคลื่อนไหว อากาศก็จะแหวกเป็นช่องวืดเลย ผ่านไปทางไหนดอกไม้ก็จะผลิดอกเบ่งบาน ผลไม้ก็จะผลิดอกออกผลนี่เห็นไหม ภูเขาเงินก็ผุดขึ้น ภูเขาทองก็ผุดขึ้น ภูเขารัตนชาติก็ผุดขึ้น ผ่านไปทางไหนวืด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  พระราชาเมืองต่างๆเมื่อได้เห็นอานุภาพของมหาจักรพรรดิแล้ว เห็นอย่างนั้นก็ยอมรับในบุญญาบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิ ใครเห็นก็ต้องยอมทั้งนั้นแหละ วืดขึ้นมาเลยเห็นไหม เจอเลย ดังนั้นเรื่องของบุญจึงเป็นอจินไตย เหนือความนึกคิดของมนุษย์ การเป็นพระเจ้าจักรพรรดินี่ ด้วยบุญอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่การสร้างเครือข่ายบริษัทในเครือหรืออะไรเยอะๆหรือไปลบล้างค่าฟันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยไฮเทคโนโลยีไม่เลย ต่างยอมรับในบุญญาบารมียกบัลลังก์ให้ถวายราชสมบัติให้ ท่านยังได้ปกครองทวีปทั้งสี่โดยไม่ต้องใช้ศาสตราวุธใดๆทั้งสิ้น พระเจ้าจักรพรรดิ จะทรงประทานโอวาทให้แก่ชาวทวีปทั้งสี่ การดูดสมบัติของจักรแก้ว พระเจ้าจักรพรรดิไม่ต้องการสมบัติจากทวีปไหน จะส่งจักรแก้วไปแล้วก็ดูดสมบัติมาอย่างนี้ ไม่ต้องไปยกไปขนไม่เหนื่อย ดูดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาไว้บนจักรแล้วก็นำกลับมา นี่ถ้าไม่ใช่ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะหมดสิทธิ์ช่องนี้ช่องเดียวช่อง
DMC
จ้า DMC ช่องเดียวเท่านั้นช่องอื่นไม่มีไปเปิดดูทุกช่องเถอะ ไม่มีเรื่องเหล่านี้ มีช่องเดียวคือ
DMC
เมื่อได้มาแล้วก็นำสมบัติทั้งหมดมาถ่ายลงบริเวณหน้าซุ้มประตูปราสาทแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิ เห็นไหม อย่างนี้เลยจ้าอย่างนี้เลย ส่วนของบรมจักรก็จะมีลักษณะคล้ายกันแต่แตกต่างกันที่ปริมาณและรัศมีที่มีมากกว่า เพราะบรมจักรมีบุญญาบารมีมากกว่า เนี่ยนี่เราสั้นๆเรื่องราวพระเจ้าจักรพรรดิได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย ซึ่งแต่ละพระองค์ก็ล้วนมีฤทธิ์มีอานุภาพและสมบัติมากมายทีเดียวแหละ ไม่ได้เล่ารายละเอียด เอาเป็นว่าเราพอเป็นไอเดีย รัตนเจ็ดประการอันมีจักรแก้วเป็นประธาน บันดาลความสุขความสำเร็จได้ตามความปรารถนา แต่เมื่อหมดอายุไข รัตนะเหล่านั้นก็ไม่สามารถ จะช่วยพ้นจากความตายไปได้ แม้เป็นบรมจักรพรรดิก็ต้อง
ตา
ตายแสดงว่ามัจจุมารนี่เก่ง
ย
มารที่ทำให้พลากเอาชีวิตไปได้นี่เก่งมากเลย เขาเซตโปรแกรมเอาไว้ ตายอย่างเดียว ให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ทุกข์ทรมาน พวกนี้เขาเก่งทีเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์คือพญามาร คู่แข่งคือเวลา พญามารคือศัตรู นี่เรื่องสำคัญทีเดียวนะจ๊ะ ทรัพย์สมบัติในโลกนี้หรือรัตนะที่ประณีตงดงามในสวรรค์ ทรัพย์และรัตนะเหล่านั้นที่จะเสมอด้วยพุทธรัตนะไม่มี นี่ทรัพย์เหล่าใดทั้งในโลกนี้และโลกอื่นจะเสมอเหมือนด้วยพุทธรัตนะไม่มี คือพระในตัวพุทธรัตนะก็คือพระธรรมกายในตัวซึ่งมีอยู่ในตัวมนุษย์ของทุกๆคน ที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นมีธรรมกาย มีพระรัตนตรัยตัว จะนับถือศาสนาอะไรจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่มีอยู่แต่ไม่รู้ และไม่เฉลียวใจว่ามีด้วย ทรัพย์สมบัติเหล่าใดในโลกนี้หรือโลกอื่น แม้บนสวรรค์ทรัพย์และรัตนะเหล่านั้นที่จะเสมอด้วยธรรมรัตนะย่อมไม่มี คือดวงธรรมภายในซึ่งเป็นคลังแห่งความรู้ ทรัพย์สมบัติใดในโลกนี้หรือในโลกอื่นเช่นในสวรรค์ ทรัพย์และรัตนะเหล่านั้นที่จะเสมอด้วยสังฆรัตนะ ย่อมไม่มีเลยคือพระธรรมกายละเอียดที่อยู่ภายในนั่นแหละ ก็คือพระรัตนตรัยในตัวนั่นแหละ รัตนะในตัว เหนือกว่ารัตนะที่นอกตัวทั้งหมด นี่ก็เป็นเรื่องราวย่อๆของอรรถกโถจารย์ภาคขยายความของพระเจ้าจักรพรรดิจ้า